3 Plus Star Match eSport XROV
ใช่
นะฮะในวันที่ 23 ธันวาคมนี้
ที่สยามพารากอน
ที่สยามพารากอนสามารถไปร่วมกันได้ใคร
แล้วยิ่งกว่านั้นใครที่ไม่เล่น ROV เนี่ยเราสามารถไปดูได้แต่ใครที่เล่นเราสามารถเข้าไปลงทะเบียนที่แอปพลิเคชัน3
ใช่
Plus แล้วจะมีผู้โชคดีอาจจะได้มาร่วมทีมกับนักแสดงเราได้ด้วย
ถูกต้องครับรวมถึงนะฮะใครที่วันนี้เนี่ยได้รับปฏิทินไปแล้วแต่บางท่านไม่ได้มา
ครับ
อยากจะดาวน์โหลดปฏิทินสวยๆไว้ประดับหน้าโน้ตบุ๊กบ้างหน้าโทรศัพท์บ้างเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยที่3
ครับ
plus นะครับ
ใช่
ง่ายๆเลยนะครับอ่ะตอนนี้
ก็เราจะเปิดดาวน์โหลดพรุ่งนี้วันแรก
ถูกต้องเรามีพัดเหลืออยู่เท่าไหร่ตอนนี้
นี่ผมไม่มีแล้ว
2 2 4 อัน 4 อันใครยังไม่ได้แจกตรงนี้บ้าง
4 อัน
คุณเต้ยน้องออกัส
พี่เต้ยพี่ออกัสน้ำฟ้า
นะ คุณ
พี่เด่น
เด่นนะฮะแล้วก็4 ท่าน แจกพัดง่ายๆเลย
ครับ
ผมว่าแจกพัดง่ายๆเลย ยกมือเร็วที่สุดคุณเห็นใครคุณยื่นให้เขาเลย
โอ้ยไม่ใช่โอ้โหความลำบากใจเกิดขึ้นตรงนี้อีกแล้ว
เอางี้เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเรียกว่าได้เวลาสมควรแล้ว นะฮะเอางี้ใครยกมือเร็วเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยดู4
ได้เอาอย่างนั้นไป ครับ
คน
4ท่านเท่านั้น
รับจากมือใครได้ลายเซ็นคนนั้นไปโอเคนะฮะ
ใครที่ยืนถือพัดนักแสดงที่ยืนถือพัดตรงนี้เดี๋ยวดูนะครับดูไว้นะ
โอเคนะครับ
ดูนะ
3 2 1โอ้ โห ก็ไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นใคร
พี่จ๊อบบอกว่าใครยกเร็วไม่รู้แต่กลุ่มนี้หลังสุด
ลำบากใจละสิ
กลุ่มนี้มา
ลำบากใจละสิ เหลือกี่อัน
เปิดแอนตี้ไหมเดี๋ยวผมเป็นแอดมินให้
มันลำบากใจ
โอเค
พี่บอกแล้ว
หยอก
พี่รักทุกคนพี่ไม่ค่อยกล้าเลือกใคร
พี่เกดยืน safe เลยอะยืน safe safe เลยพี่
เต้ยจริงๆเรามีพัดหลายอันไม่ใช่เหรอ อันเดียวอ๋อมีอันเดียวอ๋อโอเค
ขออีกหนึ่งที ขออีกหนึ่งทีผมว่ารอบนี้คุณไต่กับผมช่วยดูดีกว่า
มา ได้
เราโดนด่านี่แหละไม่เป็นไร มาคุณพบดูด้วยสายตาเลยนะอันนี้ผมไม่โกงนะสาย ข้างหน้านี่นะโอเคผมจะพยายามดูให้ครบ
เอามือลงก่อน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 
พร้อมนะ พร้อมนะ
ตรงนี้ให้จ๊อบพี่จ๊อบดู
พร้อมนะข้างหลังด้วยโอ้โหทำไมมีตาหลังครับพ่อ
ทีมงานแล้วกันฝากทีมงานสักท่านหนึ่งจากข้างหลังได้ไหมครับ
ทีมงานช่วยดู งั้นเอางี้คุณไต่คุณมองมุมนี้ ผมนี่เลยมา3 2 1เอาที่ผมเห็นนะคุณไต่เลือกมา1 คน
ได้
ผมท่านนี้
น้องเสื้อเขียวมิ้นเอาเลย
หนูเลยหนูเลยมาเมื่อกี้ผมเห็นนี่เลย มาแล้วก็อีก2 ท่านเมื่อกี้เห็นใครไหม
นี่ผมได้น้องเสื้อเขียวมิ้น
และอีกท่านหนึ่งมีไหมฮะ
ได้คนเดียวเลย
มาต่ออีกทีนะอีกทีนะขออีก2
ได้คนเดียวเลย
ท่านมา
มา
3 2 1มา
อยู่ตรงนี้ครับ
ขออภัยนะขออภัยนะขออภัยนะท่านนี้พี่เสื้อม่วงนี่เลยนี่เลยขออภัยนะนี่นะผมนี่นะ
ครบยังอ่ะพี่ป๊อป
ครบของผมครบแล้วของผม2
ครบยัง
ท่าน2 ท่านไหม
อันนี้ผมได้น้องเสื้อม่วงเหมือนกัน
โอเค
มาเร็ว
มาเลยมารับเลยมารับเลย มาเลยมาเลย
แกะมาเซ็นเลย
มา แกเอามาเซ็นเลยจะได้แบบว่าเป็นลายเซ็นรับกับมือ นะครับมา อันนี้รับรางวัลก่อนครับพี่แค่มารับรางวัล
ปากกา เออ
โอเค แล้วก็อีกหนึ่งท่าน
ปากกาไม่ต้องให้เขาดิปากกาเราปากกาเรา เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยกิจกรรม Exclusive ใน2วิเหรอ
มา ตอนนี้พัดใครยังไม่แจกบ้างพัดใครยังไม่แจกบ้าง
เหลือใครยังไม่แจกครับนี่น้อง
นี่คุณน้ำฟ้าคุณน้ำฟ้ากับคุณน้ำฟ้าให้พี่ แล้วก็ น้องเสื้อไหน
เดินก่อนนะครับเดี๋ยวรถติดนะตรงนี้ traffic jam นะ
เสื้อ
ครบหรือยังน้องครบหรือยัง
โอเคนะครับ ครบนะ
น้องน้ำฟ้าให้ใครเอ่ย
นี่เมื่อกี้น้องเขาไปไหนแล้ว
ตรงนี้ครบแล้วนะตรงนี้2ท่านครบแล้วครับพี่ป๊อป
น้องไปไหนแล้วเมื่อกี้สี
ครับ
โอเค นะฮะเรียกได้ว่าพัดของเราก็แจกครบเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณครับ
ครบถ้วนกระบวนความกันเลยทีเดียว
ขอบคุณครับทั้งสี่ท่านครับ
จ้ะ ขอบคุณครับ
นี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค ส่งท้ายหน่อยนี่คือ เรียบร้อยแล้วลาเลย
โอเค
มาให้พี่ๆได้ส่งท้ายหน่อยเชิญเลยครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้สำหรับชาวบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับสำหรับ อาจจะเป็นชาวนครปฐมหรือว่าแฟนๆที่ตามมาจากกรุงเทพหรือมาจากทั่วทุกที่เลยนะครับที่มา ให้กำลังใจพวกเรานักแสดงช่อง 3ทุกคนในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ความสุขกลับไปนะฮะก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทางช่อง 3 ตลอดไปนะครับรักทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับ มาฝั่งผมบ้างไหมพี่ป๊อปฝั่งผมบ้างไหม
ฝั่งนู้นก่อนได้เลยมา
ฝั่งนู้นนะสลับกันพี่เด่นคุณฝากอะไรหน่อยครับพี่
ก็ ได้ปฏิทินไปแล้วได้ความรู้สึกดีๆจากพวกเราไปแล้วนะครับก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันนะครับผมเจอแต่สิ่งดีๆครับผมมีความสุขตลอดปีตลอดไปเลยนะครับผม
ครับ อ่ะจบกันไปขอบคุณครับ พี่เต้ยมีไมโครโฟนหรือยังครับผม
มาต่อเลยครับ
มา เอ้ยไม่เอานั้นใช้ไม่ได้
เชิญเลยครับเลยครับ
เอามาพี่เต้ยฝากอะไรให้น้องๆหน่อย
อ๋อครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับสำหรับใครที่พลาดโอกาสไปนะครับ ก็อย่าลืมกิจกรรมนะครับยังจะมีแจกปฏิทินเรื่อยๆเนาะทางออนไลน์นะครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ ทางช่อง 3 ครับ
นี
ขอบคุณครั่บ
มาตรงกลางบ้างเชิญครับ ฝากผลงานนะครับ มาเชิญฮะเชิญฮะ
ค่ะก็ฝากรักท่วมทุ่งนะคะในปีหน้าค่ะ แล้วก็มีอุบัติรักเกาะสวรรค์ค่ะ และตอนนี้ที่กำลัง on air อยู่นะคะพรหมลิขิตค่ะน้ำฟ้ารับบทเป็นแม่หญิงแพรจีน
นี่
โอ้โห แม่แพรจีน โอเค
เชิญครับ ไปก่อนก็ได้ฮะได้เลยฮะ
เอาอย่าเกี่ยงกันวัยรุ่น เราก็ได้เอาก็ได้เรารับมา
เดี๋ยวให้จ๊อบปิดท้ายอ่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะละครที่จะ on air ตั้งแต่ปีหน้านะคะ มีหมวดสองแล้วก็มีน่านฟ้าที่อาลัยนะคะขอบคุณค่ะ
คร ฝากด้วยครับฝากด้วย
เอ มา
มา
เลยครับน้องน้องน้องกันก่อนไหมอ่ะ
เอานี่อ่ะพี่ออกัสก่อนพี่ออกัสก่อน
ครับก็ฝากติดตามละครของพวกเราเนาะทางช่อง 3 แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาครับ มีป้ายไฟมาให้กำลังใจกันก็ขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวเขาอ่านเกมขาดถึงกับใส่แว่นกันแดดมาเลยทีเดียวเพราะรู้ว่าไฟจะเยอะ แน่นอนอ่ะคนสุดท้ายครับ
โอ้ย
โจ ใช่ไหมชื่อโจใช่ไหมตัว E หายหลังๆไอตัว
ยังไม่ทันพูดเลย
B
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณจริงๆครับ 2 ไมค์เลยครับ3
สองไมค์เลยครับสอง
ไมค์เลยตอนนี้
อ่า
ขอบคุณข้างหลังด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบ่คุณทุกคนมากๆจริงๆที่เดินทางมาหาพวกเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับ
นี เย้
และนี่นะครับก็คือการแจกปฏิทินช่อง 3 นะครับ ซึ่งวันนี้คือวันสุดท้ายแล้ว
ครับ ใช่
พบกันใหม่ในปีหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับทุกคนบ๊ายบาย
ต้องไปก่อนนะวันนี้ ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยนะ
ขยับออกหน่อยนะครับขยับหน่อยนะขยับออกหน่อยนะมานะ นี่ออกอย่างนี้เลยครับนี่อย่างนี้เลยเนี่ยขยับหน่อยนะครับขอโทษเลย ขอออกหน่อยขอออกหน่อย
ทางไหนคะ
ไปเงี้ยพี่ไปเงี้ยเลย นิดเดียวนิดเดียวเนี่ยออกไปนิดเดียว เดี๋ยวออกไปหน่อย ให้เขาออกหน่อยครับโอเค
เพราะว่าเขาเรียกให้มารอตรงนี้
อ๋อรอก่อน
เนี่ยค่ะรอตรงนี้เพราะว่าน้องแจ้งว่าให้มารอตรงนี้
เดี๋ยวรอเขาเดี๋ยวเขาจะมีถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาแจ้งมาว่าให้มารอ โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
วันนี้เสื้อสวยนะ
สวยมาหาหนูโดยตรงสวยค่ะลูก
เฮ้ยสวัสดีค่ะ มากันนานแล้วเหรอคะ
ก็นานอยู่เหมือนกันค่ะ แต่เขาหาถึงหนูไม่ได้เลย
เมื่อกี้อยู่ตรงไหน
ข้างหลังเลยค่ะอยู่นี่
ตรงนี้เหรอมองไม่เห็น
แฟนคลับหนูอยู่ไหนมากี่คนเลยหนูพาเข้ามาในนี้
เข้าใจเยอะเดี๋ยวยังไม่ได้เคลียร์คน ออกก่อนไง
ไม่รู้นี่ไงพื้นที่แถวนี้อยู่รอตรงนี้
แค่นี้อะค่ะ